ก็มาต้มยำขาหมู ก็มีด้วย ขาหมูคากิใช้คากิมะนาว มะขามเปียก ตะไคร้ข่าหอมแดง เครื่องปรุงผงชูรส รสดีน้ำปลา ก็เริ่มทำกันเลยครับรสดีน้ำปลา น้ำเดือดก็ใส่ เครื่องปรุงเข้าไป ครับ น้ำเดือดพล่านนะครับ เคี่ยวสักแป๊บหนึ่ง เครื่องปรุงเราก็ใส่ไปแล้วครับรสดี เกลือน้ำปลา ซีอิ๊วขาวรสซอสปรุงรส ครับ เพื่อให้ไม่ให้เสียเวลานะครับต่อไปก็ พอน้ำเดือดดีๆก็ใส่ คากิ ครับขาหมูลงไปนะครับผมเคี่ยวให้เปื่อยแล้วนะ ปิดฝาซะหน่อย ครับรอเวลา พอเดือดสักพักเราก็ใส่เครื่องปรุงต่อนะฮะ ก็มีน้ำมะขามนะครับ เติมน้ำมะขามลงไปนะครับชวบ เติมด้วยมะนาวนะบีบมะนาวลงใส่สักลูก ลูกสองลูก ถ้าไม่เปรี้ยวเดี๋ยวเราก็ ปรุงใหม่ฮะปรุงรสใหม่ ตามด้วยพริกแดงนะครับ เมื่อเดือดดีแล้วก็ ใส่ผักมีผักชีครับ ผักชีใบเลื่อยผักหอมผักชีนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ แค่นี้ก็ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับผม